สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวขวัญชนกหมีใจ รหัสนักศึกษา 641121231 โปรแกรมวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร วันนี้นะคะก็จะมาพูดในหัวข้อเรื่อง วิธีการสอนด้วยสิ่งของหรือวัตถุ เป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับวิธีการสอนด้วยสิ่งของหรือวัตถุกันค่ะ เป็นแนวคิดของโจฮานนะคะ ซึ่งได้กล่าวไว้ว่า สอนจากของจริงไปสู่กฎเกณฑ์ จะช่วยให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ได้รวดเร็วและถาวร กิจกรรมของนักเรียนเป็นสิ่งสำคัญของการเรียน ถ้านักเรียนปฏิบัติกิจกรรม จะเกิดความประทับใจและจดจำค่ะ ตัวอย่างเช่นการตัดปะนะคะ จะเป็นการที่ให้เด็กลงมือทำด้วยตัวเองค่ะ ขั้นตอนแรกก็เตรียมสิ่งของหรือวัตถุ 2. ลงมือทำ 3. ตรวจสอบผลงาน และ 4. การนำเสนอค่ะ นอกจากนี้นะคะ การที่ครูนำสิ่งของในชีวิตประจำวันไปใช้ในการสอนนะคะ ก็จะเกิดการเรียนรู้ และสามารถนำไปใช้แก่ตัวเองได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ